สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมก๊อฟโอเคคานะครับ วันนี้ผมมีรถที่ตอบโจทย์ใครหลายๆคนมานำเสนอนะครับกับรุ่นนี้เลย NISSAN ALMERA นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับปี สองพันสิบแปด ปีใหม่ไม่น้อยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับรถคันนี้ราคาประหยัดครับผม อันแน่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะครับถึงจะไม่ได้เป็นแบรนด์ top top นะครับแต่อยากจะบอกว่านะครับรถปี สองพันสิบแปด ไมล์อยู่แค่ประมาณ แปดหมื่น กว่าโลเนี่ยครับมาพร้อมกับสีนะครับสียังเป็นสีจากโรงงานนะครับหมุดมาจากโรงงานลายเส้นคงเดิมนะครับแล้วของเราอ่ะจะรับประกันด้วยนะครับว่าการันตีเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับผม นี่นะครับผมสำหรับรูปโฉมของ NISSAN ALMERA คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีเทา medium grey สีทันสมัยสวยมากนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับโครเมียมมาพร้อมกับมือจับโครเมียมด้วยมีสปอยเลอร์หลังมาพร้อมให้ด้วยนะครับเพื่อให้การขับขี่ slope โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นครับผม รถคันนี้นะครับเหมาะแก่การใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองเดินทางไกลเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่ไปเดินห้างนะครับไปตลาดนะครับหาที่จอดยากแคบๆอย่างเงี้ยรถเราจะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับแล้วก็จะเหมาะกับมือใหม่มากๆครับผมในส่วนของคุณผู้ชายนะครับผมที่เดินทางไกลนะครับรถของเราจะเหมาะมากเลยในเรื่องของประหยัดน้ำมันเพราะว่ามีในเรื่องของระบบ Eco Car นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับลดการเมื่อยล้านะครับในการขับขี่ทางไกลยิ่งขึ้นครับผม ก่อนที่เราจะไปทดลองกับกันนะครับเรามาดูภายในกันก่อนอย่างที่เห็นได้ชัดเลยภายในตกแต่งเป็นสีโทนเทาดำดูใหม่ดูสะอาดนะครับผมเบาะผ้านะครับทรงสปอร์ตนะครับ NISSAN ALMERA คันนี้นะครับออกแบบมาไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ภายในกว้างมาก กับผมเนี่ยที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเนี่ยครับยังนั่งได้สบายเนี่ยเหลือได้เยอะเลยครับผมอ่าด้านหลังไม่ต้องห่วงเลย ถ้าไปเที่ยวไปกับครอบครัวอย่างเงี้ยครับ นั่งได้สบายๆเพราะมันกว้างมากไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับนะครับจะพาไปดูสมรรถนะของ NISSAN ALMERA นะครับผมคันนี้ อ่าเริ่มต้นด้วยนี่เลยครับอ่าเป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเราจะเป็น Rack and Premium นะครับผมช่วยให้ในการขับขี่หรือการบังคับเลี้ยวให้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวให้ดูเลยว่าวงเลี้ยวมันได้แคบมากนะครับ ครับ เนี่ยครับส่วนฟังก์ชันภายในรถนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนะครับจะมีเครื่องเสียงนะครับ แอร์นะครับผมเพิ่มความเย็นได้สะดวกสบายนะครับส่วนระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับผมภายในรถก็จะมีทั้ง แอร์แบ็กนะครับก็คือถุงลมนิรภัยหน้าคู่นะครับมาพร้อมกับระบบเบรกนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับและยังมีเซ็นเซอร์หลังให้เราอีกนะครับเพื่อป้องกันการชนนะครับ ครับสำหรับ NISSAN ALMERA นะคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ปี สองพันสิบแปด ปีใหม่ไม่น้อยเหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม รถคันนี้นะครับของเรามีการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมติดต่อมาทาง แฟนเพจนะครับ Facebook หรือว่าจะทาง YouTube นะครับหรือโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเราจะขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัว กลับก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันไปเลย